นี่เลยปะ บาส เฮ้ยเลยเลขตัวเดียวแน่รู้อย่างนี้เลขตัวเดียวแน่
7เว้ย
เฮ้ย
7ออกมาแล้วเว้ย
ไอ้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง เอาไปเลย
เอาไปปล่อยไอ้บอลได้150,000อย่าลืมเจ็บ
ตอนนี้มาลุ้นเลขกัน
เจ็ดนะครับหนึ่งเบอร์
ว่าใครจะได้เลขเบอร์เลขอะไรนะครับอันนี้
เบอร์
8
หรือเปล่าหรือเปล่า
12
เลขกู
ไอ้12วันแม่
ไม่เลขกูก็เลขวันที่เหลือของอายุพ่อ น้องบาสนะครับแล้วก็ต่อไปน้องแชมป์ น้องแชมป์หนึ่งเหรียญ
เอาแล้ว
แชมป์ครับแชมป์หนึ่งเหรียญครับ
อะไรก็ได้ฮะงั้นไม่ต้องจับไม่ต้องจับอะไรก็ได้ผมอ่ะ
อะไร20แชมป์เบอร์20นะครับน้องบาส น้องบาสน้องบาสหนึ่งเหรียญ
ปาร์คอยู่ไหนวะ
น้องบาส
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเปล่า
โดดเปล่า โดดเข้ามือเลย ไกลไป ผมมีเลข5มาแล้ว
เวทีลงเก็บเลยครับเดี๋ยวเราอยู่
5เลขตัวเดียว ดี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 